สวัสดีพี่น้องสำบายดีพี่น้องสู่ขู่สุขวนบาโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยมาแล้วเด้อมาแล้วพี่น้องเอ๋ยที่ว่าบาโบจะมารีวิวพี่น้องมื้อนี้บาโบอยู่ที่ถนนพระรามสามเด้อพี่น้องเด้อนะฮะจะมารีวิวนะฮะหรือว่าสะพานเนาะพี่น้องเนาะสะพานข้ามแยกณระนองนั่นเองพี่น้องเอ๋ยเป็นสะพานที่ก่อสร้างนะฮะข้ามไปอย่างอ่า ข้ามแยกนะห้าแยกนะฮะแยกระนองนะฮะเชื่อมต่อนะฮะระหว่างถนนพระรามสามนะฮะเพิ่มต่อไปถนนพระรามสี่แล้วก็ไปตรงรัชดาพี่น้องแล้วก็ไปพุ่นแหละฮอด อโศกพุ่นละพี่น้องเอ๋ยศูนย์สิริกิติ์อโศกมนตรีพี่น้องถนนสุขุมวิทนั่นเองด้านซ้ายมือจะไปคลองเตยนะฮะบาโบจะขึ้นไปตรงทางยกระดับพี่น้องเอ๋ยปาดนี่คือสะพานณระนองพี่น้องความยาวเกือบๆนะฮะเกือบเกือบสามกิโลเมตรนะฮะความยาวที่แท้จริงคือ สองจุดห้า กิโลเมตรนะฮะเชื่อมต่อระหว่างนะฮะถนนพระรามสามไป สิ้นสุดอยู่ที่ถนนพระรามสี่นะฮะและกลับไปอ่าอ่าสู่ถนนรัชดาภิเษกเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนพระ ไว้นี่คือสะพานข้ามแยกณระนองพี่น้องเอ๋ยนะครับเป็นสะพานที่เปิดให้ใช้งานเลยเด้อพี่น้องเป็นสะพานสี่ช่องจราจรซ้ายและขวาพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วก็ถือว่าสวยงามดีพี่น้องก็ถือว่า สะพานยกระดับแห่งนี้พี่น้องสะพานข้ามแยกณระนองเนาะพี่น้องเนาะเป็นการก่อสร้างนะฮะทางยกระดับสี่ช่องจราจรเนาะเนาะพี่น้องเนาะทั้งไปและก็ทั้งกลับเนาะพี่น้องความยาวประมาณสองร้อย ความยาวประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรพี่น้องเริ่มต้นจากโรงเรียนนนทรีวิทยาพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนพระรามสามนั่นเองและก็ไปสิ้นสุดที่นะฮะ ถนนพระรามสี่ด้วยพี่น้องเด้อถนนพระรามสี่นะฮะหรือว่าเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษกนะฮะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองอู้จังเป็นว่าบ่บอกพิษหรือบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ข้อมูลกับตัวเองเคยได้มาพี่น้องตัวเองเคยได้ผ่านกับเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจักว่าถือจักว่าผิดพี่น้องก็อย่าว่าบาโบก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยนี่คือ สะพานข้ามแยกณระนองพี่น้องด้านล่างก็สิเป็นห้าแยกระนองพี่น้องก็ถือว่าเป็นแยกที่รถติดรถติดพี่น้องถ้าว่าบ่มีสะพานแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสะพานแห่งนี้ก่อสร้างขึ้นมาก็ถือว่ายาวนานพี่น้องก็เพื่อว่าก็ถือว่าการก่อสร้างนี้นะฮะแก้ อ่าแก้ไขการจราจรติดขัดเนาะพี่น้องเนาะช่วงยามเร่งด่วนนั่นเองโอ้ยบ่าวเองก็ใส่อ่าพยัญชนะหรือว่า <laughs> ศัพท์ภาษาที่สิ้นเปลืองเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าก็ถือว่า <laughs> โอ้พี่น้องเอ๋ยเบิ่งที่ละเหียวเดี๋ยวเห็นนะฮะตึกสูงใหญ่รูปทรงแปลกตาการก่อสร้างนี่แหละเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านกับบ่เห็นด่านแดนไกลพี่น้องคันบ่ไปหาเฮียนกับบ่ฮอนมีความรู้เดี๋ยวบาโบจะรีวิวเด้อพี่น้องเด้อรีวิวอ่า สะพานข้ามแยกแห่งนี้พี่น้องนะฮะฟังนู่นแล้วก็ฟังกลับให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงระยะ สองจุดห้า กิโลเมตรนี่ก็ถือว่าบ่ไกลและก็บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการรีวิวโอ้โหจะมี barrier เนาะสองข้างกั้นไว้พี่น้องเอ๋ยเพราะว่าอาจจะเป็นเขตชุมชน อุ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไผแน่บ่เคยมาไผแน่บ่เคยเห็นก็ถือว่าสะพานแห่งนี้เพิ่นก็เปิดให้ใช้บริการเกือบๆหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ๋ยบาวโบเองก็บ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อหรอกพี่น้องเอ๋ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกของชีวิตในการขับรถขึ้นมาสะพานข้ามแยกณระนองแห่งนี้พี่น้องเอ๋ย ด้านล่างก็เป็นห้าแยกณระนองเนาะพี่น้องเนาะตัดถนนพระรามสี่แน่หลายถนนอ่าแล้วก็ถนนรัชดาแน่พี่น้องเอ๋ย ปาดนี่ก็คือเป็นสะพาน ข้ามแยกละระนองเชื่อมต่อถนนพระรามสามนะฮะมาลงที่ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรือว่า ถนนพระรามสี่แล้วก็ตรงไป เชื่อมต่อกับถนนรัชดาเนาะพี่น้องเนาะไปแยกอโศกได้นี่คือ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก่อนหน้าบาโบได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาโบจะทำการกลับรถนะครับเพื่อข้ามไปถนนพระรามสามอีกทีนึงพี่น้องเอ๋ยถ้าเบิ่งแล้วกับบ่ใกล้บ่ใกล้เลยพี่น้องถนนหนทางเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยด้านหน้าจะไปเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะตรงแยกอโศกมนตรีพี่น้องเอ๋ยหรือว่าตรงห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วันนั่นเองด้านซ้ายก็เป็นสวนสาธารณะพี่น้องเอ๋ยนะฮะว้าวสวยงามอีดีสวยงามออหลอพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวบาโบจะทำการกลับรถแล้วขึ้นไปสะพานข้ามแยกเพื่อเชื่อมต่อไปยังถนนพระรามสามอีกทีนึงพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บาโบอยู่ที่ถนนพระราม ถนนรัชดาเด้อพี่น้องเด้อจะทำการเลี้ยวรถพี่น้องเพื่อจะขึ้นไป อ่า อ่าสะพานข้ามแยกณระนองคือเก่าพี่น้องนี่ก็คือถนนรัชดาพี่น้องด้านหลังของบาโบเป็นอ่าแยกอโศกมนตรีพี่น้องหรือว่าเป็นถนนสุขุมวิทนั่นเองนะฮะก็ถือว่าถนนหนทางเมืองไทยพี่น้องก็เบิ่งแล้วเชื่อมต่อกันใน อ่าเบิดทุกหม่องทุกแจพี่น้องนี่คือกรุงเทพมหานครเด้อพี่น้องเด้อนะฮะไปมาไปง่ายมาง่ายพี่น้องเอ๋ยเมื่อกี้นี่บาโบอยู่ที่ถนนพระรามสามขามาอีกทีฮอดอัดแยกอโศกมนตรีแล้วพี่น้องนะฮะฮอดอ่าหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พร้อมพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือเนี่ยฮะด้านล่างนี่ก็จะเป็น <laughs> ทางเลยพี่น้องนะทาง รถไฟฟ้าใต้ดินอีกพี่น้องป๊าดเมืองไทยนี่มี ถนนหนทางหลายหลายพี่น้องเอ๋ยเอาละ ด้านขวามือจะเป็นสวนและพี่น้องสวนประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พี่น้องเป็นสวนพักผ่อนแล้วก็จะมีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อีกที่หนึ่งนะฮะด้านซ้ายก็จะไป ถนนเกษมราษฎร์พี่น้องด้านขวาจะไปคลองเตยพี่น้องเอ๋ยบาโบจะตรงไปนะฮะจะตรงไปพระรามสามโดยจะขึ้นสะพานลอยหรือว่าสะพานข้ามแยกนั่นเองหรือว่าสะพานยกระดับพี่น้องเอ๋ยสะพาน แยกระระนองพี่น้องเอ๋ยความยาวหรือว่าความไกลความไกลนะพี่น้อง สองจุดห้า กิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยเป็นอ่า อ่าสะพานที่มีสี่ช่องจราจรขาไปและกับขากลับพี่น้องเอ๋ยด้านขวามือจะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เด้อพี่น้องเอ๋ยปาดก็ถือว่าเบิ่งแล้วเอ้า มาทะลุกันได้จังไดพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาที่ล่ะ <laughs> ถนนเมืองไทยไปง่ายมากง่ายพี่น้องเอ๋ยนี่คือสะพานพี่น้องเอ๋ยเบิ่งแล้วก็ยัง อ่าเบิ่งแล้วยังมีการปรับปรุงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ายังบ่ทันมีอ่าความสวยงามที่โดดเด่น หลายเพราะวันไหนเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็ถือว่าเบิ่งไปอ่าท่านไหนที่บ่เคยมาท่านไหนที่บ่เคยเห็นนะบาวโบเองก็อยากเป็นวิทยาทานในการให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างถนนพระรามสามมาอ่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรือว่ามาถนนรัชดาหรือว่ามาแถวๆพระรามสี่หรือว่ามาแยกอโศกมนตรีพี่น้อง นี่คือสะพานสะพานข้ามแยกณระนอง โอ้ก็ยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยบาวโบเองก็เว้าตามความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้ออย่ารามาบาวโบก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ นี่คือสะพานที่ ข้ามนะฮะข้ามเชื่อมต่ออย่างถนนพระรามสามบาวโบเองก็ถือว่าเคยผ่านมาแต่ว่าบ่เคยขึ้นนะ สะพานข้ามแยกจุดนี้ เลยพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกของชีวิตที่ได้ขึ้นมา ปาดเนาะพี่น้องเนาะบาวโบกับขามมาจากศูนย์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็สิไปลงตรงพระรามสามตรงโรงเรียนอ่านนทรีเนาะพี่น้องเนาะโรงเรียนของอ่าซ่องนนทรีนั่นเองพี่น้องเอ๋ย ปาสวัสดีทักทายพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อทางไหนที่เขามาเราชมคลิปบาโบขอบพระคุณหลายๆพี่น้องขอบพระคุณน้ำใจเขาเนี่ยแซงมอเตอร์ไซค์จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าว่าบาโบก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ยป้าจากฝั่งหนึ่งมาเชื่อมต่ออีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าทางผู้ชมท่านไหนที่บ่เคยมานะอยู่พระรามสามจะข้ามไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ว่าจะไปได้จังไดจะไปได้จังไดพี่น้องขึ้นสะพานข้ามแยกนี่พี่น้องฮอดปุ๊บฮอดปั๊บเลยพี่น้องเลยจากถนนพระรามสามนะพี่น้องนะช่วงโรงเรียนช่องนนทรีเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ไปทะลุอันเลยพี่น้องเลยไปทะลุอ่า อ่าตรงถนนสุขุมวิทเลยพี่น้องแยกอโศกเลยจะไปขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะฮะหรือว่าจะไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะพี่น้องเนาะตรงแยกอโศกมนตรีได้พี่น้องเอ๋ยหรือว่าจะไปห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่อ่าแยกอโศกมนตรีเนาะพี่น้องเนาะถามมาจากพระรามสามขึ้นสะพานนี้ฮอดปุ๊บเลยพี่น้องเอ๋ยตรงไปจะเป็นถนนพระรามสามชิดซ้ายนะฮะรัชดา ดาราธิวาสนะฮะกาสิชิดขวาไปอีกทีนึงพี่น้องเพราะว่าจะเป็นไฟแดงนี่นะพี่น้องคือสะพานที่บ่าวโบมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะฮะท่านใดที่มักคลิปบ่าวโบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบน้ำแน่พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเบิ่งถนนยังแคบๆอยู่พี่น้องด้านซ้ายมือต้องระวังให้ดีถ้าสิไปพระรามสามนะฮะถ้าขึ้นไปด้านบนจะไปรัชดาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะถนนรัชดานั่นเองนะฮะนี่คือการรีวิวของบ่าวโบเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่เก่งนะฮะการสั่งเรื่องเล่านะฮะอาจจะบ่เก่งการตัดต่อนะฮะแต่เฮ็ดด้วยใจเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสถานที่ที่ที่ตัวเองเคยผ่านนะฮะสถานที่ที่ตัวเองเคยมาเก็บภาพวิดีโอมาฝากตอนไว้ให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือว่าเป็นถนนพระรามสามพี่น้องที่บาวโบขึ้นมาจาก ถนนรัชดาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่คือถนนพระรามสามด้านหน้าจะเป็นถนนนางลิ้นจีเลี้ยวขวาไปเด้อพี่น้อง ตรงนี้คือถนนพระรามสามนะพี่น้องเนาะแยกด้านขวามือก็จะเป็นถนนนางลิ้นจีพี่น้องบาวโบเองก็ถือว่ารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง สะพานข้ามแยกระนองให้พี่น้องเบิงเพียงซำนี่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยท่านใดที่มักคลิปบาโบนี่พี่น้องนะ <laughs> ซอยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เด้อนะฮะซอยสนับสนุนบาโบโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาโบศิลาทำชมไปเพียงเท่านี้พี่น้องบาโบคนโกนะฮะบาโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยสิบนิ้วนะฮะก้มกราบแทบตักงามๆพี่น้องไปแล้วพี่น้องไปแล้วสำบายดีพี่น้องทุกๆท่านสวัสดีครับสำบายดีสำบายดีบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว